สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Alien Invasion นะครับ เริ่มมานะครับก็จะเป็นตัว มนุษย์ต่างดาวนะครับ มาถึงมันก็จะให้เราเล่นเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเดินไปตามที่มันบอกนะ หลังจากนั้นก็คือไปกินคนครับ มันจะมีวงขึ้นครับ แล้วมันก็จะทำการกินโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะมาถึงนะครับ มันจะกินได้แค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนผมอ่ะคือเล่นมาได้แบบสักพักแล้วแหละแล้วมันก็จะให้อัปเกรดนะครับก็คือคนนะมันจะกลายเป็นเนื้อ เวลาเราเอากลับบ้านอ่ะ มันจะกลายเป็นเนื้อนะครับ ซึ่งมันสามารถอัพได้นะครับ พอเราอัปเกรดใช่ไหม เราก็จะทำให้ตัวละครเราครับ มีความสามารถนั้นเพิ่มมากขึ้น ก็คืออันแรกนะครับเป็น speed ในการเดินวิ่งนะครับ อันที่ 2 เป็นความจุนะครับ ส่วนอันที่ 3 จะเป็น damage นะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ๆ ใครที่อยู่ในวงก็จะเคลื่อนไหวช้าลงด้วย อันที่ 4 จะเป็นรัศมีวงกลมครับ คือวงกลมมันจะเพิ่มมากขึ้นทำให้แบบไกลขึ้นนะครับ ส่วนอันที่ 5 จะเป็น กินได้หลายคนครับ ก็คือจาก 1 จะกลายเป็น 2 จาก 2 จะกลายเป็น 3ส่วนอันที่ 6 น่าจะ 6 นะ ส่วนอันที่ 6 จะเป็น กินแบบกลุ่มนะครับ สมมติเราเข้าไปใช่ปะตอนเนี้ยมันกินได้แค่ตัวเดียว พอมันกินแบบกลุ่มแล้วใช่ไหมคือ 2 ตัวสามารถกินทีเดียว 2 ตัวแล้วมันจะลดพร้อมกัน ซึ่งไอ้หนวดเนี้ยมันจะดีกว่ากินหนวดเดียว ถ้าสมมติว่ามันกินทีเดียว 2 ตัวใช่ไหมครับ ถ้าเรากินตัวเดียวอยู่ เท่ากับว่าหนวด2หนวดมันก็จะไปจิ้มอยู่ตัวเดียวทำให้มันไวขึ้นครับ เนี่ย มันจะดีเหมาะสำหรับแบบสู้กับบอสนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นเลือด เกมนี้มีเลือดนะครับ เพราะว่ามันต้องต่อสู้ คือตอนนี้มันยังไม่ได้ต่อสู้ เพราะว่า monster มันยังตีไม่ได้ ไอ้มนุษย์ที่เราต้องไปจับกินนะครับ มันยังต่อสู้ไม่ได้ครับ มันต้องเป็นเลเวลมากกว่านี้นะครับ คือตอนนี้เลเวลมันแค่2มันก็เลยยังไม่เจอ monster ที่ยังสามารถสู้ได้เนาะ เราก็แค่เล่นแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะเจอ monster ที่มันสามารถแบบสู้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็นั่นแหละ เก็บสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนครับ การอัปเกรดนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีมากกว่านี้นะครับ ซึ่งมันต้อง level up มากกว่านี้ มันจะมีประตูอยู่นะครับ ซึ่งประตูเนี้ย ถ้าเราจะผ่านได้เราต้องเป็น เคลียร์เงื่อนไขตามที่เขากำหนดนะครับ แบบเลเวล3เลเวล4อย่างเงี้ยเราถึงจะเคลียร์ได้ หรือไม่ก็แบบอยากอัปเกรดเพิ่มใช่ไหมคุณก็ต้องทำ quest มันจะมี quest อยู่ก็คือพวกสร้างอุปกรณ์ครับพอเราสร้างเสร็จใช่ไหมมันก็จะให้เราอัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่อัปเกรดนั่นประมาณนี้ช่วงแรกๆเราควรเน้น skill damage ก่อนครับคือ skill ที่ 3 กับ skill ที่ 2 ครับ สอง skill นี้ควรจะอัพนำนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติ damage เราแรงไปอะแต่ว่าเราเก็บได้น้อยอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่า 1 คนต่อ 1 ที่นะครับ บางทีอะมันได้แบบกินมนุษย์ 1 คนบางทีมันได้400-500อย่างเงี้ยมันก็จะเครียดไปประมาณ 5-6 คนเลยนะครับ ตอนนี้เลเวล3แล้วนะครับ มันจะเปิดตามเลเวลเลยนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเลเวลไหน เราก็ไปดูที่ประตูได้นะครับ เข้าไปใกล้ๆมันจะมีบอกนะ ซึ่งโซนที่มันเปิดเนี่ย มันจะเป็นโซนที่ต่อสู้ได้นะครับ คือมันจะมีแค่บอสเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากต่อสู้จริงๆจังๆนะครับ ต้องเลเวล4ขึ้นไปนะครับ พอเราเปิดโซนใหม่ใช่ไหมครับ มันก็จะมี quest ใหม่ๆให้เราทำนะครับ แล้วก็จะมีพวกร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ ให้เราแบบอัปเกรดตัวละครแล้วนะครับ แบบโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เราสามารถซื้อ Delivery ได้ก็คือ จะเป็นการขนส่งอาหารก็คือพอเรากินไปแล้วใช่ปะมันก็จะมารับอาหารจากเราแล้วก็ไปส่งที่บ้าน เราก็จะมีให้อัปเกรดลูกน้องเรานะครับ ก็คือจะเป็นตัวเราอะ แยกออกมาเป็นตัวเล็กๆ เพื่อที่จะไปกินมนุษย์ต่อ ก็คือมันจะเป็นไปกินแบบ auto เลยพอกิน auto เสร็จใช่ไหมมันก็จะเอากลับมาที่รัง เราก็จะได้แบบเพิ่มขึ้นนิดนึง เกมนี้มันแบบเล่นชิวๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ถ้าสมมติเราออกมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ไปไหน โซนนี้จะเป็น quest นะครับ พอเรารับมันแล้วใช่ไหมมันก็จะให้เราไป มันจะมีบอกนะครับว่าให้เราไปตรงไหน ก็คือให้ไป ทำลายตัวเนี้ย พอทำลายเสร็จปุ๊บมันก็จะได้อะไรมาแล้วเราก็จะเอามาซ่อม ซึ่งแผ่นสุดท้ายมันจะเป็นบอสครับ เดี๋ยวผมจะว้าไปตรงบอสเลยแล้วกันนะ ก็จะไปหาบอสเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยที่มันให้เรากินใช่ไหมมันจะมีโหมดนะครับ ก็คือโหมด easy โหมด normal แล้วก็โหมด hard ถ้าเราไม่อัพความเร็วนะครับ เราไม่มีทางทำสำเร็จนะครับเราต้องอัพความเร็วด้วย มันถึงจะสำเร็จนะครับเรียกว่าถ้ามันเป็นโหมด hard มันจะยากมากเพราะว่ามันรู้มากนะครับ มันชอบแบบบินข้ามกำแพงไปอย่างเงี้ยเราตามไปไม่ได้นะพอเราเคลียร์เสร็จใช่ไหมครับเราก็เอามาส่ง พอเราส่งปุ๊บเราก็จะได้ พวก XP นะครับมาเพิ่มให้กับตัวเรา จากนั้นเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่า quest มันจะเปลี่ยน พอมันเปลี่ยนปุ๊บ คือมันก็บอกเลยว่าให้เราไปจัดการตัวไหนนะ พอเราฆ่าสำเร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราซ่อม พอเราซ่อมเสร็จปุ๊บ เราก็รอ แค่นั้นมันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้เราทำตอนนี้ผมซื้อ ลูกน้องนะครับ แล้วก็ Delivery แล้วนะ คือตอนนั้นผมลืมอัดนะครับ ไม่คิดว่ามันจะแบบ เป็นตัวนี้ คือผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถซื้อได้เราก็เลยลองซื้อดูว่ามันคืออะไรวะสุดท้ายก็เป็นสองตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมอัดไว้ก่อนแล้วค่อยมาพากนะ ซึ่งถ้าจะซื้อนะครับ มันต้องใช้เพชรนะครับ มันไม่ใช่ว่าใช้อาหารซื้อนะครับหรือว่าไอใช้ไข่ซื้อนะ แล้วเพชรเกมนี้นะครับ ผมบอกนะครับว่าหายากมาก คือถ้าไม่เติมอ่ะหาแทบไม่ได้นะครับ นอกจากว่าจะรอเวลาครับ ทุกๆ2ชั่วโมงครับ มันจะเกิดใหม่นะ ไอตัวเพชรอ่ะ มันจะได้ทั้งหมด10เพชรนะครับ2ตัว แล้วถ้าผมอยากได้ตัวละครเพิ่มใช่ไหมเห็นไหมตอนแรกอ่ะ10เพชรต่อไปเนี่ยเป็น150เพชรนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น150เพชรละ คือมันใช้เยอะมากนะครับ ถ้าจะเป็นจาก1เป็น2เยอะมาก ส่วน quest นะครับ ตอนนี้คือต้องหาบูปินแล้วนะครับ เพราะว่า มัน quest สุดท้ายแหละ ก็คือสู้กับบอสครับ และบอกเลยนะว่าสู้ยากมาก คือตอนนี้ผมไม่สามารถสู้ได้เลย เพราะว่าเลือดผมอะ แม่งอย่างน้อยเลยครับ ผมกว่าจะสู้ได้คือแบบใช้เวลาเยอะมากกว่าจะอัพเลือดได้แบบ60ขนาดเนี้ย คือยังไงก็ต้องโดนบอสตีแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราวิ่งอ่ะไม่ทันบอสอยู่แล้ว คือแรกๆอะบอสมันจะวิ่งช้าพอไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะไวขึ้นเรื่อยๆคือยังไงก็ต้องโดนตีครับ แล้วก็ห้ามหลุดจากวงโดยเด็ดขาดครับถ้าหลุดออกจากวงเมื่อไหร่นะครับเลือดบอสจะเต็มทันทีนะครับตรงนี้แหละที่แม่งยากมาก แต่ถ้าเราได้ลองสู้ไปสักพักแล้วครับเราจะรู้เลยครับว่าแม่งง่ายง่ายมาก คือเราแค่ต้องแบบใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับแบบโยกหน่อย อย่าไปยืนนิ่งนะครับให้บอสมันตีพอบอสมันตีเราเสร็จใช่ไหมมันก็จะวิ่งเราก็ต้องตามบอสนะครับไม่ใช่แบบปล่อยไปนะ ตอนนี้คือ quest ก็เสร็จแล้วแล้วก็มาดูกันครับจากนั้นคือมันจะมีของนะเห็นไหมข้างบนอะหิน10เนื้อเท่าไหร่วะเนื้อ30เห็นไหมครับแล้วก็ไอเศษสีม่วงครับไอ พันธุกรรมสีม่วงครับ10ชิ้นเห็นไหมเราก็ต้องไปหามานะครับเพื่อที่จะคือจะให้เครื่องเริ่มซ่อมก็ต้องหาอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็เลยแพ้แล้วก็รอครับ2ชั่วโมงไม่คิดว่าจะต้องรอ2ชั่วโมงนะครับงั้นก็รอ2ชั่วโมงไปครับ ไม่เป็นไรชิวๆอยู่ละ2ชั่วโมงแล้ว เราได้กำลังเพิ่มขึ้น1นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยสัญญานะคือเชื่อมต่อกันแล้ว quest ทุก quest มันจะเชื่อมต่อกันหมดนะครับ มันจะมีแค่ไม่กี่ quest นะครับที่เป็น quest แยกออกมา ตอนนี้ก็เปิดโซนมาแล้วนะครับ เห็นไหมตัวแดงๆที่อยู่ข้างล่างนะครับนั่นแหละมันคือตัวที่สามารถต่อสู้เราได้นะครับ โดนประมาณ 7-8 ทีเราก็ตายแล้วนะครับ แต่ว่าตายนี้มันก็ไม่มีผลนะครับคือถ้าสมมติเราไม่ได้กินไปเยอะใช่ไหม คือถ้าสมมติเรากินไปเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราตายขึ้นมามันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ งั้นก็ระวังมาด้วยนะครับคือถ้าของเราเยอะแล้วก็ควรกลับบ้านก่อนนะ อย่างไอ้พวก ยีนที่มันหายากๆครับ คือตอนเนี้ยมันมีแค่สีน้ำเงินครับยีนอะ แต่พอคุณเล่นไปเรื่อยๆใช่ปะมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สีน้ำเงิน สีฟ้า สีแดงว่าอย่างเงี้ย มันก็จะหายากตอนนี้สีแดงผมยังหาไม่ได้นะครับแม่งโคตรยากเลย สำหรับตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่เอาไว้เล่นข้ามเวลาว่างๆนะครับ มันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแบบต้องมานั่งเครียดขนาดนั้นนะครับมันก็เล่นชิลๆไปนะครับ สำหรับเกม Alien Invasion ก็ตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเกี่ยวกับเกมนะครับส่วนใหญ่จะลงเกี่ยวกับชีวิตพลทหารนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องเป็นครูสอนผลัดที่2นะครับ พอฝึกสอนผลัดที่2เสร็จใช่ไหมผมก็เหลือเวลาอีกแค่4เดือนแล้วก็ปลด ถึงจะไปทำ YouTube ได้แบบเต็มตัวนะครับ